สำหรับเมนูประมวลผลวันลาคงเหลือนะคะสำหรับเมนูนี้วัตถุประสงค์ใช้สำหรับการประมวลผลวันลาคงเหลือของพนักงานตอนสิ้นปี เพื่อยกยอดวันลาสะสมไปเป็นจำนวนวันลาของพนักงานในปีถัดไป หรือใช้คำนวณวันลาคงเหลือให้เป็นรายได้ให้กับพนักงานได้ โดยระบุรหัสรายได้สำหรับประเภทการลาในแต่ละประเภทได้ นะคะ หน้าจอนี้นะคะจะใส่เงื่อนไขว่าจะคำนวณวันลาคงเหลือในงวดการจ่ายปีไหนนะคะ แล้วก็เลือกได้ว่าคำนวณวันลาคงเหลือยกยอดในปีถัดไป หรือคำนวณวันลาคงเหลือเป็นรายได้ให้กับพนักงาน เงื่อนไขแรกนะคะ ยกยอดไปในปีถัดไป สามารถระบุได้ว่าจะให้เฉพาะกลุ่มพนักงานกลุ่มไหน โดยเลือกจากหน่วยงาน กลุ่ม ประเภท ตำแหน่ง ระดับ หรือพนักงาน จากนั้นจะเลือกประเภทการลาว่าประเภทการลาไหนบ้างที่จะให้ยกยอดไปในปีถัดไปได้นะคะ ก็จะระบุวันลาแล้วก็เช็คจำนวนวันว่าจะยกยอดได้ไม่เกินกี่วัน อย่างเช่น ยกยอดได้ไม่เกิน 3 วัน สามารถที่จะอ้างอิงได้ว่ามีพนักงานคนไหนบ้างที่มีวันลาคงเหลือ และสามารถยกยอดเข้าไปได้ โปรแกรมก็จะคำนวณมาให้ทันที ถ้าพนักงานคนไหนไม่ต้องการ สามารถทำการลบตัว ข้อมูลของพนักงานคนนั้นได้จากแท็บนี้นะคะ เมื่อทำการ process นะคะ โปรแกรมก็จะประมวลผลวันลาคงเหลือไปที่ปีถัดไปให้ทันทีนะคะ นี่คือในส่วนของตัวเงื่อนไขที่1นะคะ เงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือคำนวณวันลาคงเหลือเป็นรายได้ให้กับพนักงาน สามารถระบุได้ว่าจะให้เฉพาะพนักงานกลุ่มไหน หน่วยงานไหน ตำแหน่งไหน ระดับไหน หรือพนักงานท่านไหนนะคะ ทันทีที่เลือกก็จะให้ระบุในส่วนของประเภทการลา ว่าลาประเภทไหนบ้างที่จะแปรผันเป็นตัวเงินนะคะ แล้วก็เข้าสู่ตัวรายได้ ชื่อรายได้อะไรนะคะ แล้วก็ทำการเน็กข้อมูลเข้าไปเพื่อที่จะระบุในส่วนของตัว รายละเอียดว่าตัวเงินตัวนั้นจะให้หน่วยละกี่บาทจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถระบุเข้าไปได้เลย โปรแกรมก็จะเข้าสู่ตัวระบบเปโรให้อัตโนมัติ แล้วก็ออกมาเป็นตัวรายได้ของพนักงานให้ทันทีนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของการประมวลผล วันลาคงเหลือนะคะ